สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาใหม่ อ่ะ เอาให้ดู มันคือ lifelong vitality pack มี 3 ขวดอยู่ในนี้ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลย แล้วเพื่อนๆที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ doterra เนี่ย บอกว่าไอ้3ตัวเนี้ยมันดีกว่าน้ำมันหอมระเหยอีกนะ เพราะว่ามันช่วยเสริมสร้างร่างกาย ร่างกายของเราเนี่ยทุกวันนี้เราก็กินอาหารปกติ ซึ่งทำไมมันไม่พอ ทำไมเราถึงขาดนู่นนี่นั่น เป็นเพราะว่าของที่เรากินเข้าไปอ่ะ มันผ่านการแปรรูปค่ะ พอมันผ่านการแปรรูปปุ๊บ มันจะมีการเติม additive เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นไกลซีน โซเดียม โพแทสเซียม สารกันบูด นู่นนี่นั่น แซคคารีน พอมันเติมเข้าไป มันทำให้เอนไซม์หรือส่วนประกอบของโมเลกุลของพวกสารเหล่านี้ มันมีความซับซ้อน แล้วบางครั้งเนี่ยร่างกายก็ไม่สามารถดูดซึมได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราควรจะได้รับพวกเอนไซม์หรือว่าพวกเกลือแร่วิตามินพวกนี้จากธรรมชาติ มันจะดูดซึมได้ง่ายกว่ากล่องนี้แกะออกมาก่อน โอเค มี3ขวดเนาะ มี3ขวด ขวดแรกเลยค่ะ Micro Complex VMZ อันนี้จะเป็นตัวรวมวิตามินต่างๆ อันที่2 xEO Mega ค่ะ อีกอันนึงมันเป็นน้ำมันโอเมก้า 3 ค่ะ อันนี้ อีกอันนึงก็จะ alpha CRS ตัวนี้จะเป็น สารที่ร่างกายต้องการเพื่อการชะลอวัยค่ะ พวก L-carnitine อะไรพวกนี้ ซึ่งมันจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ เรามาเริ่มทีละตัวเนาะ วันนี้เราพูดถึงอะไรดี เอาตัวนี้ Micro Complex VMz ที่รวมของวิตามินและแร่ธาตุเยอะมาก วิตามินมีตั้งแต่มี A B C D E K B มีเยอะมากนะคะ นอกจาก B 6 และ B12 มันก็จะมี B1 ที่เรียกว่า thiamin นะคะ นี่คือวิตามิน B1 แล้วก็มี Riboglavin เป็นวิตามิน B2 อันนี้จะช่วยเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือด มันจะช่วย ป้องกันการอุดตันของไขมัน แล้วก็มี Niacin เป็นวิตามิน B3 มี Folate เนาะ แล้วก็มี Biotin เป็นวิตามิน B7 มีส่วนสำคัญในการสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์ นอกจากนั้นก็มีวิตามิน B5 ก็คือ Pantothenic Acid ก็เป็นวิตามิน B5 นอกจากวิตามินแล้ว มันก็จะมีแร่ธาตุประกอบด้วยเหล็ก แมงกานีส iodine Zinc วิตามิน และแร่ธาตุที่อยู่ในตัว Microplex VMZ เนี่ยมีครบที่จะเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย วิตามินและแร่ธาตุมีไว้เพื่ออะไรคะ มีไว้ก็เพื่อที่จะเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันช่วยก็คือมันช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น มีความสดชื่นขึ้น ระบบการย่อยอาหารดีขึ้น การดูดซึมอาหารดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นมากๆเลยสำหรับเรา ลองกินดู วิธีการกินก็คือวันละ4เม็ด เช้า2เม็ด เย็น2เม็ด เป็น4เม็ด เวลากินเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกเลยว่า1คือเราสดชื่นขึ้น 2คือระบบขับถ่ายดี 3คือผิวพรรณดีขึ้นค่ะ มันดีขึ้นจริงๆ ขวดหนึ่งเนี่ยมันมี120เม็ดแล้วมันก็กิน1เดือน ก็ลองกินแค่เดือนเดียวมันจะเห็นผลเลยว่าระบบการทำงานของ อวัยวะภายในดีขึ้น ไม่ปวดหลัง การย่อยดีขึ้น ไม่มึนหัวตื่นขึ้นมาเช้าแล้วสดชื่น คือประโยชน์ของการที่เรามีวิตามินเข้าไปเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย มันก็จะทำให้การย่อยจะดีขึ้นมากมายจริงๆ เพราะว่านี่คือวิตามินที่มีโมเลกุลมีที่ไม่ซับซ้อนค่ะ ทำไมมันไม่ซับซ้อน เพราะว่ามันสกัดมาจากพืช doterra เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำน้ำมันหอมระเหย เพราะฉะนั้นเขามีแหล่งวัตถุดิบเยอะมากๆที่ในสกัดมาทำน้ำมันหอมระเหยงั้นเขาใช้วัตถุดิบตัวนี้มาสกัดเป็นวิตามิน แล้วก็ใส่ลงไปในแคปซูล ซึ่งมันกินง่ายแล้วก็มันก็ครบ แล้วก็มันไม่ซับซ้อน เพราะว่าไม่ได้เติมอย่างอื่น นี่คือวิตามินที่สกัดมาจากพืชโดยตรง เพราะฉะนั้นมันร่างกายเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลย ไม่มีสารเคมีที่สังเคราะห์ให้มันเหมือนวิตามินแล้วเข้าไปในร่างกาย โมเลกุลที่มันซับซ้อนแบบนี้บางครั้งร่างกายก็ดูดซึมเข้าไปใช้ได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นตัวนี้กินเข้าไปเนี่ยร่างกายเนี่ยใช้ได้ 100% ของมันเลย แล้วก็กินเดือนนึงก็จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อยากให้ลองนะคะ แค่เดือนเดียวก็จะเห็นผลชัดเจนจริงๆ ฝากไว้วันนี้ Microplex VMZ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ